อย่าให้ใครมาออกแบบชีวิตของคุณ ถูกต้องครับ ชีวิตของเราเราออกแบบเองทำไมเน้นย้ำว่าออกแบบเองนะครับ หลายๆคนถ้าคุณไม่ได้ออกแบบชีวิตของคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกว่าฉันอยากจะเติบโตในการทำอาชีพแบบนี้ ฉันอยากได้ลูกค้าแนวนี้ ฉันต้องการตั้งราคาของฉันเท่านั้นเท่านี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจของคุณไว้ คนรอบข้างก็จะมาดึงคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ราคาเท่านั้นราคาเท่านี้ คุณก็จะไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองในการสร้างชีวิตของคุณ เน้นย้ำนะ คุณจะไม่มีจุดยืนในการสร้างตัวคุณเอง คุณจะไม่มีจุดยืนในการสร้างชีวิตของคุณ ผมเลยอยากจะเสนอว่าให้คุณนั้นมีจุดยืนในการออกแบบนะครับ ใช่ครับ คุณมีสิทธิ์ในการออกแบบ คุณได้รับอนุญาตอย่างเต็มที่ ให้คุณนั้นออกแบบชีวิตของคุณเองได้ คุณนั้นสมควรได้รับชีวิตที่ออกแบบได้ด้วยตัวคุณเอง นี่แหละครับ ผมอยากเสนอให้คุณนั้นเริ่มออกแบบชีวิตตัวคุณ เพราะไม่อย่างนั้นสิ่งรอบข้างหรือคนรอบข้างเขาจะออกแบบชีวิตของคุณให้กับตัวคุณ และคุณก็อาจจะใช้ชีวิตในแบบที่อยู่ในรูปแบบของคนอื่น ลุยนะครับกับการออกแบบชีวิตตัวคุณ